ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Maverix Group จำกัดขึ้นกล่าวเปิดงานและ mission ของวันนี้ขอเสียงปรบมือให้คุณเคนด้วยครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มางานแถลงข่าววันนี้นะครับ จุดมุ่งหมายของงานแถลงข่าววันนี้ก็คือบริษัทเราเนี่ย import part มาเยอะมาก แล้วก็ part แต่ละ part เนี่ยเป็น part ที่มีคุณภาพนะครับมาจากอิตาลีทั้งหมด แล้วเราอยากให้คู่ค้าของเรา dealer ของเรามั่นใจว่าเวลาเราทำ branding แล้วเนี่ยเราไม่หายไปไหน อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาร่วมมือกับบริษัทเราค้าขายกัน เราจะอยู่ตรงนี้และคอย support ทุกๆคน เรามีการ support จากทาง partner เจ้าของแบรนด์มาจากอิตาลีส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตของบริษัท แล้วบริษัทของเราเองก็มีบางแบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่เราผลิตเองก็มีบ้างเหมือนกัน แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยบริษัทเราจะขยายแล้วก็พัฒนาสินค้าเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตลาดมอเตอร์ไซค์ให้ประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณเคนนะครับ ขอบคุณมากมากนะฮะ
อ้าวต้องบอกวันนี้สนุกมากสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ต้องบอกสนุกไงไม่รู้หนูร้อนมากเลย <laughs> ต้องบอกทุกคนนะว่าเออวันนี้ผมได้รู้ถึงผลิตภัณฑ์แล้วก็แบรนด์ของอิตาลีนะ ว่าแบรนด์อิตาลีเนี่ยมันไปทั่วโลกแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยผ่านมาตรฐานยูโร ห้า ทั้งมลพิษ Eco Friendly เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นมิตรต่อสภาวะแวดล้อมเนาะแล้วก็ในเรื่องของ Brembo ระบบเบรกคือต้องบอกทุกแบรนด์เนี่ยมันคือแบรนด์ระดับโลก แล้ววันนี้รู้สึกดีที่ได้มีผู้บริหาร เอ่อจากหลาย ๆ แบรนด์จากทั่วโลกเนี่ยมาด้วยตัวเองด้วยเพื่อแนะนำสินค้าต่าง ๆ นะครับ วันนี้บีมก็ต้องขอบคุณทางเอ่อ Maverix นะ ต้องบอกว่ากับกรุ๊ปนะครับที่ให้บีมเนี่ยได้มาทดสอบ แล้วก็ได้เรียนรู้ Product ต่าง ๆ นะ มีอะไรที่เราต้องรู้อีกเยอะเลย แล้วขอบคุณที่ได้เจอกันนะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมินะครับ กับรายการของ Press Conference ของ Maverix Group นะ
อ่า
อาจจะสงสัย Maverix Group คืออะไร
ใครไม่มางานนี้พลาด
นะ ใช่ครับผม Maverix Group คือผู้ตัวแทนจำหน่ายนำเข้าสินค้าที่เขาวงเล็บกับว่าวันนี้คือวัยรุ่นอิตาลีอ่า
แน่
ต้องใส่เสื้ออิตาลีด้วย
ถูกต้องครับผมวัยรุ่นอิตาลีนี้ก็มีประกอบไปด้วยทั้งตัวของเบรก Brembo
อ่า
อ่าผ้าเบรก Brembo จานเบรก Brembo นะครับผมอ่าประกับแฮนด์ของโดมิโน
อ่า โดมิโน
อ่าตัวประกับตัวตอนนี้มีเป็นไฟฟ้าเราด้วย แล้วก็เป็นตัวที่เดียวกับที่ใช้ในรายการ
อ่า
MotoGP มีมาจำหน่ายวันนี้ เออ
มีกองด้วยมีท่อ
มีกรองอากาศ บี เอ็ม ซี มีท่อ เอสซี
สี แล้วก็เออาร์
มีท่อเออาร์ มีท่อมีฟ
ใช่หน่อยเป็นลูกค้าของที่นี่นะคะใช่
คุณใช้อะไรบ้าง
โอ้โห กองท่อ เอ อาร์ เอส ซี
อ่า
เอ่อสายถัก
อ่า
อ่าแล้วก็อะไรอีกอะ
อ่า อันนี้จะครบแล้วนะ
โดมิโน
จะครบแล้วนะ
อุ้ยทุกอย่างนะ
ครบแล้วนะ
เออที่ที่มานั่งเดี๋ยว
โช้คอัพ มาทิสอ่า
โชคมาติดด้วย กันสะบัดด้วย
การสะบัดด้วยใช่
เออทุกอย่างจริงด้วยเออนั่นเพิ่งนั่งคิดนะเนี่ย
เฮ้ยครบ เฮ้ยครบจริงๆ ครบจริงๆ แล้วก็ปีนี้จะรุกหนักสำหรับสายซิ่งสายไม่ว่าจะเป็นเอ่อสายสนาม
ใช่ อ่า
สำคัญที่สุดเลยอย่างพี่หน่อยที่ใช้ก็คือเขาต้องการให้คนที่ใช้ของ performance เกรด racing แต่สามารถใช้บนท้องถนนได้
ใช่ ท้องถนนได้
อ่าอย่างรถผมคันนี้นี่ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้ก็คือเกิดมาเพื่อคอนเซปต์ในการแข่งขันในสนามแล้วก็เอามาเที่ยวด้วย
อื ม
คันนี้ผมไปเชียงรายไปดอยสะโง้ไปเที่ยวเชียงใหม่ไป ขี่เสร็จแข่งเสร็จวันแล้วก็ไปเที่ยวต่อเลย
ทั่ว
โดยที่ใช้ผ้าเบรก Brembo กับคาลิเปอร์เบรกเดิม
อื
ของโคตรดีเลยครับผมอ่าเอาฝากไว้กับเพื่อนๆหน่อยสำหรับใครที่อยากจะได้สินค้าของทาง
ม
Maverix Group อ่าพี่หน่อยใช้อยู่แนะนำที
หน่อยใช้อยู่นะคะหน่อยใช้อยู่อุ้ยนานห้าหกปีแล้วมั้งตั้งแต่แบบมีรถมาแล้วค่ะเพราะหน่อยเป็นคนชอบแต่งรถนะคะ
อ่า ไม่ใช่คันเดียวด้วย
ก็ไม่ใช่คันเดียวด้วย <laughs> แล้วก็แบบ คือเราเราเป็นคนที่ใช้รถใช้ถนนจริงๆอะเนาะแล้วก็เลยอยากใช้อุปกรณ์ที่แบบดีแล้ว
อืมอืม
safety ตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน่อยก็เลยเลือกใช้ของแบรนด์ที่มีในมาราคาถือว่าเป็นราคาตลาดนะเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะหน่อยว่าหน่อยหน่อยโอเคอะหน่อยโอเคกับราคา
จริงจริงจริง นี่คือระดับโลกนะ
ใช่
Maverix Group ฝากไว้ครับ
สวัสดีครับผมอนุชานักเจริญศรีนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมในงานของ Maverix Group นะครับ ก็มีแบรนด์ต่างๆนะครับ ที่ปีนี้ต้องมาบอกก่อนว่ามาสนับสนุนผมในปีนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มจากนี่เลยครับโช้คกันสะบัดมาติสนะครับที่ เป็นตัวนี้ผมเมื่อกี้ได้คุยกับ คุณเคนแล้วว่าน่าจะต้องใช้ในการแข่งขันในปีนี้ที่จะต้อง support ในปีนี้นะครับ ก็เป็นกันสะบัดตัวนี้เลยนะฮะมาติสตัวนี้เลยนะครับ เห็นว่า ใช้การแข่งขันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับปีนี้ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับปลอกแฮนด์โดมิโนสีสันสวยงามนะครับก็จะมีปลอกแฮนด์นะฮะที่เราจะใช้ในปีนี้เหมือนกันนะครับอ่านี่เห็นไหมสีชมพูมีสีชมพูมีมีหลายสีเลยนะครับมีเอ่อมีแบบ racing ด้วยนะฮะจะมีหลายโมเดลนะครับแบบ racing แบบวิบากมีหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีเอ่อสวิตช์นะครับสวิตช์เอ่อสตาร์ทนะครับแล้วก็มีประกับอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกคันเร่งทั้งหมดประกับคันเร่งไฟฟ้าอะไรพวกนี้ที่แบบของเอ่อโดมิโนทำมานะครับก็เดี๋ยวปีนี้เรามาลองใช้กันเพราะว่าปีนี้เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับโดมิโนก็ผมมองว่าปีนี้เรา ขี่มือไม่หลุดแฮนด์แน่นอน <laughs> มือไม่หลุดแน่นอนเพราะโดมิโนน่าจะเอาอยู่นะครับ นะแล้วก็มีต่อมามีเป็นกรองอากาศนะครับ มีเป็นกรองอากาศ บี เอ็ม ซี นะครับ นะมี บี เอ็ม ซี กรองอากาศ บี เอ็ม ซี ก็ปีนี้ก็เป็นสปอนเซอร์เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมใช้มาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ บี เอ็ม ซี ตัวเนี้ยใช้แมนทุกปีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเอ่อเรื่องของ power ในการแข่งขันอะไรพวกนี้ power ของตัวรถก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ช่วยกรองอากาศเอ่อเวลาเรา มีฝุ่นมีอะไรเข้ามาเนี่ยเครื่องยนต์เราค่อนข้างจะ protect เครื่องยนต์เราค่อนข้างดีนะครับแล้วเรื่องการ flow ของอากาศแน่นอนว่าแบรนด์ด้วยแบรนด์เรารู้อยู่แล้วนะว่าดีแน่นอนก็ร่วมกันในปีนี้นะครับเป็นสปอนเซอร์ในปีนี้แล้วก็ใช้การแข่งขันในปีนี้เต็มตัวนะครับผ้าเบรกอะไรก็ดีนะครับหรือว่าปลอกแฮนด์นะฮะแล้วก็ กรอง บี เอ็ม ซี นะครับที่เราเอามาทดสอบกับรถรุ่นต่างๆนะครับแล้วก็ให้พวกสื่อมวลชนนะครับมาด้วยทดสอบร่วมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็หวังว่างานวันนี้ก็ต้องสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับปีนี้ก็สปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับที่จะมาร่วม support ผมในรุ่น เอส บี วัน Pro ในปีนี้ผมมองว่าดึกดูดูเดือดแน่นอนนะครับโปรดติดตามชมด้วยครับขอบคุณครับ